เลขาสภาแถลงพร้อมรับรายงานตัวสสเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช กำเนิดสถานีประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับพรพิษแถลงสภาเตรียมการรับรายงานตัวสสใหม่ห้าร้อยคนนะครับหลังกกตประกาศรับรองสส สั่งซักซ้อมการเตรียมพร้อมการโหวตประธานสภาและโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีด้วยนะครับซึ่งนางพรพิษ เพชรเจริญเลขาธิการสำนักงานสภาผู้แทนราษฎรแถลงเตรียมพร้อมจัดสถานที่ในการรายงานตัวของสสชุดที่ยี่สิบหกนะครับซึ่งก็มีการเตรียมงานล่วงหน้ามาเป็นระยะเวลากว่าหนึ่งเดือนครับโดยคาดว่าภายในสัปดาห์นี้จะมีการจัดเตรียมสถานที่แล้วเสร็จจะแบ่งเป็นจุดรับการรายงานตัวการจัดทำคู่มือหนังสือให้สมาชิกแบบ อีบุ๊ก แล้วก็ อีฟอร์ม มอบให้นะฮะใน Thumb Drive แล้วก็จะมีการจัดทำบัตรแสดงตนให้กับสมาชิกด้วยซึ่งในปีนี้นะครับเปิดให้สมาชิกสามารถส่งไฟล์รูปให้กับสำนักงานได้เพื่อนำไปทำบัตรและก็สำนักงานสภาก็จะมอบแฟลชไดรฟ์และก็ปากกานะครับรวมถึงเล่มข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายให้กับสสใหม่ สำนักงานเตรียมพร้อมนะครับในการโหวตเลือกตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยสมาชิกที่มีความอาวุโสสูงสุดก็คือพลตำรวจโทวิโรจน์เปาอินว่าที่สสพรรคเพื่อไทยจะทำหน้าที่เป็นประธานนะครับในที่ประชุมชั่วคราวขณะเดียวกันก็เตรียมความพร้อมเรื่องคณะทำงานเพื่อรับมือสถานการณ์การโหวตตำแหน่งประธานสภาและก็โหวตนายกรัฐมนตรีหากว่ามีข้อถกเถียงในข้อกฎหมายนะครับขณะเดียวกันนะครับก็ยอมรับว่าอาจจะมีบางประเด็นนะครับที่จะต้องเป็นข้อระมัดระวังเตรียมการนะก็ต้องมีการซักซ้อมทำความเข้าใจกับบุคลากรที่จะปฏิบัติหน้าที่ทั้งข้อกฎหมายและก็ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรและก็เตรียมความพร้อมนะครับเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยหากว่าในวันประชุมเพื่อโหวตนายกรัฐมนตรีมีการชุมนุมโดยรอบพื้นที่อาคารรัฐสภาครับภายใต้หน่วยปฏิบัติงานศูนย์สปกที่รับผิดชอบอยู่ครับขณะเดียวกันนะครับก็มีการเตรียมจัดอบรมสัมมนาให้กับสสใหม่เพื่อเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งก็จะให้ข้อมูลเกี่ยวกับการให้บริการของสำนักงานสภาผู้แทนราษฎรรวมถึงสิทธิ์ต่างๆนะครับแล้วก็ระเบียบต่างๆที่เกี่ยวข้องรวมถึงการยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่สมาชิกควรทราบและปฏิบัติด้วย ขณะเดียวกันนะครับก็มีการเตรียมพร้อมเรื่องของการทูลเกล้าถวายพระราชกฤษฎีกาการประชุมรัฐสภาครั้งแรกซึ่งจะประสานงานกับสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีซึ่งจะกำหนดวันหลังจากที่กกตประกาศรับรองสสและมีการแสดงตนได้ในจำนวนตามที่กฎหมายกำหนดหรือว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนขึ้นไป ซึ่งจากนั้นนะครับภายใน สิบห้า วันก็จะต้องมีพระราชกฤษฎีกาให้ประชุมรัฐสภาครั้งแรกแล้วก็คาดว่านายรัฐพิธีก็จะมีผู้เข้าร่วมประชุมนับพันคนตามแบบแผนประเพณีพิธีการซึ่งได้มีการซักซ้อมในทุกบริบทและก็องคาพยพแล้ว ซึ่งเมื่อเข้ามาในห้องสัมมนาจุดรายงานตัวนะครับสวก็จะมีสถานที่รายงานตัวที่จะมีการจัดโต๊ะแล้วก็เก้าอี้ไว้ห้าสิบที่นั่งสำหรับการกรอกเอกสารต่างๆโดยมีป้ายแบ็กดรอปนะครับรูปอาคารรัฐสภาแล้วก็มีข้อความว่ายินดีต้อนรับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ยี่สิบหกซึ่งในขณะนี้ก็เป็นการจัดเตรียมสถานที่โดยสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรนะครับสำหรับเอกสารที่ใช้ในการรายงานตัวก็ประกอบด้วยหนึ่งหนังสือรับรองการได้รับเลือกตั้งสองสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนสามนะครับสำเนาทะเบียนบ้านสี่สำเนาใบสำคัญการสมรสห้าสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของคู่สมรส หก สำเนาหลักฐานวุฒิการศึกษา เจ็ด รูปถ่ายหน้าตรงไม่สวมหมวกไม่สวมแว่นตาถ่ายไว้ไม่เกินหกเดือนขนาดหนึ่งนิ้วจำนวนสามรูปและก็ขนาดสองนิ้วจำนวนหกรูปด้วยนะครับทางนี้บริเวณด้านหน้าห้องสัมมนาซึ่งเป็นสถานที่ในการรายงานตัวของสสมีการจัดนิทรรศการเกี่ยวกับภารกิจในช่วงเวลาสี่ปีของสสชุดที่ยี่สิบห้าและก็การเลือกตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เช่นการทำงานของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้านเศรษฐกิจคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้านการเมืองคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรด้านสังคมนอกจากนี้นะครับมีรายงานว่ารัฐพิธีหรือว่าการเรียกประชุมสภาเป็นครั้งแรกนั้นจะต้องดำเนินการภายในสิบห้าวันครับนับแต่วันประกาศรับรองผลการเลือกตั้งสสตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งสองหนึ่งจากนั้นนะครับข้อบังคับการประชุมข้อที่ข้อที่ห้านะครับและก็ข้อที่สิบเก้ากำหนดให้ภายในสิบวันครับก็จะต้องประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งแรกเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและก็รองประธานอีกสองคนก่อนที่จะมีการนัดกับประธานวุฒิสภาเพื่อหารือกำหนดวันเลือกผู้ที่เหมาะสมดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปนะครับนี่คือขั้นตอนนะฮะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนมานะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามด้วยนะครับ